สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือแนะนำหนังฮีโร่ที่จะเข้าฉายในปี 2018 นะคะ ในปี 2018 นี้ก็มีหนังฮีโร่หลายเรื่องเลยนะคะ ที่จะเข้าฉายด้วยกันทั้ง Marvel DC แล้วก็ Fox ในคลิปนี้พี่ออมก็จะมาพูดกันว่ามันมีเรื่องอะไรที่จะฉายบ้างนะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก็คือ Character Studio นะคะ ที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้นะ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์ของแท้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งเสื้อลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Marvel DC หรือว่า Star Wars ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ characterstudio.com นะคะ และพี่ออมเองก็มีโค้ดลดราคามาแจกด้วยนะคะ เพียงแค่ใส่โค้ด Mama Bear ลงไป ก็จะได้ลดราคา 10% ด้วยนะ ใครสนใจเสื้อลิขสิทธิ์สวยๆนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ หนังฮีโร่เรื่องแรกที่เราจะได้เห็นกัน ก็คือหนัง Black Panther นะคะ หนังเรื่องนี้ดำเนินเรื่องต่อจาก Civil War นะคะ ที่ทชาร่าได้เดินทางกลับบ้านเกิดวาคานดา แต่เขาก็พบว่าบ้านเมืองแตกแยกเป็นหลายฝ่าย มีศัตรูวางแผนที่จะทำลายวาคานดา นอกเหนือจากอุปสรรคการเมืองภายในแล้ว เขาก็ต้องรับมือกับคลอพ่อค้าแร่ไวเบรเนียมด้วย หนังเรื่องนี้ก็จะเข้าฉายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ค่ะ หนังฮีโร่เรื่องต่อมาที่จะเข้าฉายนะคะ ก็คือหนังเรื่อง New Mutants จากค่าย Fox หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของวัยรุ่น 5 คนที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วก็ผู้กำกับนะคะได้บอกว่าหนังเรื่องนี้จะแตกต่างจากหนัง X-Men ที่เราเคยเห็นมา เพราะเขาจะทำหนังเรื่องนี้ให้เป็นหนังสยองขวัญแบบเต็มรูปแบบ และผู้กำกับยังบอกอีกด้วยนะคะ จะไม่มีการมาใส่เครื่องแบบ X-Men ไม่มีตัวร้ายแบบที่เราเคยเห็นกันมาก่อนนะคะเท่าที่มีรายงานข่าวออกมานะคะ ตัวละครที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็จะมีแม่มด พ่อมด มนุษย์หมาป่า แล้วก็หมีปีศาจ ซึ่งมันฟังดูไม่ใช่ X-Men เลยนะ แต่ส่วนตัวแล้วพี่อมค่อนข้างจะสนใจหนังเรื่องนี้ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันดูน่าสนใจมากเลย ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดตัวละครนะคะ พี่ออมได้ทำคลิปแนะนำตัวละครของ New Mutants เอาไว้ สามารถไปดูกันได้นะคะ ที่ปุ่มไอขวาด้านบนเลยนะ หนังเรื่องต่อมาคาดว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยกันนะคะ จากค่าย Marvel Studio ก็คือหนังเรื่อง Avengers Infinity War นอกจากแก๊ง Avengers ที่เราคุ้นเคยกันดีแล้ว เราก็จะได้เห็น Doctor Strange นะคะ Black Panther Star-Lord Gamora แล้วก็ Spider-Man นะคะ มาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน เราก็ต้องมาดูกันว่าเหล่า Avengers นะคะ จะรับมือกับ เทโนส ยังไง เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นบทบาทของ เทโนส มากขึ้นในจักรวาลนี้ด้วยนะ และสงครามนี้มันจะจบยังไงนะคะ ติดตามกันได้ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2018 ค่ะ และหนังเรื่องต่อมานะคะ ที่จะเข้าฉายก็คือ Deadpool 2 นอกจากเราจะได้พบกับตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ อย่าง Deadpool Negasonic Teenage Warhead Colossus เราก็ยังจะได้เห็นตัวละครใหม่ๆด้วยนะ ทั้ง Cable นะคะ ซึ่งใน comic เขาก็เป็นลูกของ Cyclops แล้วก็โคลนของ Jean Grey นะ คนนี้ก็สามารถข้ามเวลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี character Domino นะคะ สาวคนนี้ก็มีพลังแห่งความโชคดีด้วยนะ มันจะถ่ายทอดออกมาในหนังยังไงก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันในโรงนะคะ ในวันที่ 1 มิถุนายน 2018 ค่ะ หนังฮีโร่เรื่องต่อไปที่จะฉายนะคะ ก็เป็นหนัง Marvel ที่จะเข้าฉายในวันที่ 6 กรกฎาคม ก็คือเรื่อง Ant-Man and the Wasp ในตอนที่พี่ออมทำคลิปนี้นะคะ ยังไม่มีรายละเอียดเรื่องราวของหนังมากนะว่ามันจะไปในทิศทางไหน คือพี่ออมสนใจว่ามันจะกลับไปในโลกควอนตัมหรือเปล่านะคะ และเราจะได้เห็น Giant Man อีกครั้งหรือไม่นะ ถ้าทางค่ายหนังมีการปล่อยภาพ teaser หรือมีการปล่อยภาพเบื้องหลังออกมานะคะ พี่ออมจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีแล้วกัน หนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะฉายในวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะ หนังเรื่องต่อมาก็มาจากค่ายโซนี่นะคะ ก็คือหนัง Venom ตัวละครนี้นะเราน่าจะคุ้นเคยกันดีในหนังเรื่อง Spider-Man 3 นะคะ ที่เราได้เห็น character Venom ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าภาคนี้นะคะ เขาก็ได้ทอมฮาร์ดี้มารับบทเป็นเอ็ดดี้บร็อกนะคะ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่หนัง Venom เนี้ยจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกับ MCU แล้วถ้าไม่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน แล้วถ้าจะไม่มี Spider-Man หนังมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เขาจะทำ Venom แบบที่เคยทำมาหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนไปทิศทางอื่น จะเป็น Agent Venom หรือเป็นตัวอะไรต่างๆนะ ก็ต้องมาคอยติดตามดูกัน หนังเรื่องนี้จะฉายในวันที่ 5 ตุลาคม 2018 ค่ะ หนังฮีโร่เรื่องต่อมาที่จะฉายก็มาจากค่าย Fox ก็คือ Dark Phoenix นะคะ และเรื่องนี้ก็ได้โปรดิวเซอร์หนังที่คุ้นเคยกับหนัง X-Men เป็นอย่างดีไซมอน คินเบิร์ก มากำกับหนังเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ได้มีการรายงานข่าวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ เจมส์ แมคกาวอย แล้วก็เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ก็จะกลับมารับบทเป็นแมกนีโต Professor X แล้วก็มิสติกอีกครั้งแถมยังมีการประกาศด้วยนะคะว่าตัวร้ายในเรื่องก็คือลีแลนดรา ก็เป็นผู้นำจักรวรรดิชีอาที่เป็นจักรวรรดิเอเลี่ยนนะคะ ซึ่งดูทิศทางฟังจากตัวละครที่จะโผล่มาแล้วเนี่ย พี่ออมคิดว่าจะเปลี่ยนแนวไปนะคะ ปกติส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้เห็น เอ็กซ์เมน อยู่บนโลกนะ ครั้งนี้ออกนอกอวกาศก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ติดตามกันได้ในวันที่ 2 พฤศจิกาค่ะ ต่อมาเป็นหนังฮีโร่เรื่องสุดท้ายของปีนะคะ เรื่องนี้พี่อมอยากดูมากๆก็คือ Aquaman นะคะ หนังเรื่องนี้ได้พ่วงกับเจมส์วานมา ซึ่งพ่วงกับเนี่ยเขามีฝีมือมากในการกำกับทั้งหนังผีหนังแอคชั่นนะ เรื่องนี้เขาก็จะมากำกับหนังฮีโร่เป็นครั้งแรกนะคะ ในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นอาร์เธอร์ เคอรีซึ่งเขาก็เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งอาณาจักรใต้น้ำแอตแลนติสเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในฐานะทายาทของบัลลังก์นะคะ แล้วเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในฐานะฮีโร่ของโลกอีกด้วย หนังเรื่องนี้พี่ออมอยากดูมากๆนะคะ เพราะพี่ออมชอบพระเอกนะ และส่วนนางเอกพี่ออมก็ชอบมากเช่นกันนะคะ เรื่องนี้ก็จะเข้าฉายในวันที่ 21 ธันวาคมในปี 2018 ค่ะ และนอกจากทั้ง 8 เรื่องที่พี่ออมกล่าวมานะคะ จริงๆหนังเรื่อง Flash จากค่าย DC เนี่ยก็มีตารางฉายด้วยนะคะ ในเดือนมีนาคมปี 2018 แต่ดูท่าทางแล้วเขาอาจจะถ่ายทำอะไรไม่ทันนะ ยังมีปัญหาเรื่องบทเรื่องผู้กำกับอะไรต่างๆอยู่ แต่พี่ออมคิดว่าก็ค่ายหนังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะคะ หนังฮีโร่เรามีเยอะแยะแล้วรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยปล่อยหนังออกมานะ ผลงานมันจะได้ออกมาดีๆนะคะ โอเคค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อหนังฮีโร่ที่จะเข้าฉายในปี 2018 นะคะ ส่วนตัวแล้วมีหลายเรื่องเหมือนกันนะที่พี่ออมอยากดูที่อยากดูมากๆเลยนะ ก็คือ Avenger Infinity Wars นะคะ Deadpool 2 แล้วก็ Aquaman ด้วยนะ ทางบ้านอยากดูเรื่องไหนกันบ้างในปี 2018 นะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยก่อนจะไปนะคะ พี่ออมก็ต้องขอขอบคุณทาง Character Studio ด้วยที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้พี่ออมนะคะ และถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อเสื้อลิขสิทธิ์ของแท้นะคะ Marvel DC Star Wars ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ characterstudio.com นะ อย่าลืมใส่โค้ด Mama Bear ด้วยนะคะ จะได้ลด 10% คลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปกันนะและถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย